อยากได้เหรอ เดี๋ยวจัดให้ Honda VFR พัน RR ละทิ้งสูบเรียง V4 จะกลับมา เป็นไปได้ไหม MotoRival จะพาไปดูกัน Honda VFR พัน RR รถมอเตอร์ไซค์ซูเปอร์ไบค์จากค่ายปีกนกที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ V4 อาจถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมาแทนที่ดาบไฟ cbr พัน Triple R Fireblade เจ้าของเครื่องยนต์สูบเรียงที่เราคุ้นเคย แต่ว่าเรื่องนี้เป็นไปได้มากแค่ไหน ข้อมูลที่ว่านี้ออกมาจากปากของอิชิคาวะยูซุรุหัวหน้าวิศวกรฝ่ายแข่งขันของค่ายปีกนกหรือ เอช อาร์ ซี ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาตัวแข่ง ห้า สูบ V ในตำนานอย่าง อาร์ ซี สองร้อยสิบเอ็ด วี และ อาร์ ซี สองร้อยสิบสาม วี เอส นอกจากนี้เขายังไปมีส่วนร่วมในรถถนนอย่าง cbr หกร้อย RR cbr พัน RR และล่าสุดคือ cbr พัน Triple R ขอแค่เป็นรถตัวแรงทางเรียบเขาคนนี้รับจบหมด โดยมีสื่อจากต่างชาติได้มีโอกาสเข้าไปถามกับเจ้าตัวว่าทำไมรถถนนอย่าง cbr พัน Triple R ถึงเลือกใช้เครื่องยนต์แบบสูบเรียง แต่ในเวที MotoGP รถแทบทุกคันถึงเลือกใช้เครื่องยนต์แบบสี่สูบ V กันหมด ซึ่งเขาก็ได้อธิบายว่าแนวคิดการพัฒนาสำหรับ Fireblade ตั้งแต่ก่อนปี สองพันสิบเก้า พวกเขาตั้งเป้าให้มันเป็นรถที่เน้นใช้งานบนถนนเป็นหลักมาโดยตลอด และเพิ่งเปลี่ยนแนวคิดให้เน้นการใช้งานในสนามแข่งเมื่อช่วงตอนปี สองพันยี่สิบ นี่เอง และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ชื่อของมันถูกเปลี่ยนจาก Double R กลายเป็น Triple R เป้าหมายของ cbr พัน RR ตั้งแต่ตอนที่มันเกิดมาก็คือเรื่องของน้ำหนักเบาและการควบคุมที่ง่าย และเพื่อเป้าหมายนั้นเครื่องยนต์แบบสี่สูบเรียงจึงมีความเหมาะสมมากกว่าเครื่องยนต์แบบสี่สูบ V แต่ถ้าถึงเวลาที่ตลาดต้องการรถที่แรงมากขึ้น สมรรถนะดีขึ้น แน่นอนว่า Honda ก็จะเริ่มพิจารณาเครื่องยนต์แบบสี่สูบ V โดยสรุปก็คือ Superbike V4 ถ้ามีความต้องการถ้าอยากได้เดี๋ยวจัดให้ แต่ถ้าเรากลับมามองในโลกของความเป็นจริงก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนักที่เราจะได้เห็น Honda VFR พัน RR ในอนาคตอันใกล้ ในยุคสมัยที่รถสปอร์ตตัวแรงได้รับความนิยมต่ำลง เป็นผลจากพิษเศรษฐกิจทั่วโลก ความต้องการของตลาดเปลี่ยนไป คนให้ความสนใจกับรถที่ใช้งานได้จริงมากกว่า ยกตัวอย่างของกรณี Yamaha อาร์ วัน ที่ยกเลิกการจำหน่ายไปเพราะปัญหาค่ามลพิษที่ทำให้ผ่านไม่ได้ แต่จะลงทุนพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่สำหรับรถที่จำหน่ายได้น้อยก็ดูจะไม่คุ้ม เรื่องแบบเดียวกันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นกับ Honda การพัฒนารถรุ่นใหม่บนพื้นฐานเดิมต่อไปอาจจะมีเหตุผลในเชิงเศรษฐกิจมากกว่า เพราะอย่าลืมว่าคนที่เลือกว่าจะพัฒนารถแบบไหนคือฝ่ายบริหารไม่ใช่วิศวกร รถที่น่าลุ้นกว่าในตอนนี้จึงเป็น Honda วี ทรี อาร์ ที่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สาม สูบ V ในคลาสกลางมากกว่า ซึ่งรถรุ่นนี้ก็คาดว่าจะมาต่อสู้กับสปอร์ตคลาสกลางอย่าง Yamaha อาร์ เก้า Ducati Panigale วี ทู และ เค ที เอ็ม เก้าเก้าศูนย์ อาร์ ซี อาร์ ซึ่งเป็นคลาสที่ตลาดกำลังให้ความสนใจเนื่องจากมีค่าตัวต่ำกว่า และสามารถใช้งานได้ในชีวิตจริง
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย